ช่างทำสีผมสวยๆ เข้าใจทฤษฎีสีผมแล้ว เราต้องทำความเข้าใจกับหลักการทำสี ถึงขั้นตอนหลักการทำสีแล้วนะ หลักการทำสีเนี่ย ดูสีที่ลูกค้าต้องการ สีที่ลูกค้าต้องการ 1 ดูสีที่ลูกค้าต้องการ 2 สีผมที่ลูกค้าเดิน มาเป็นสีอะไร สีผมที่ลูกค้าเดินเข้ามาในร้านเนี่ยเป็นสีอะไร 3 เลย สีที่ลูกค้าเดินมากับสีที่ลูกค้าอยากได้มันต่างกันกี่ระดับ สมมุติ ลูกค้าเดินเข้ามาในร้าน ผมน้ำตาลธรรมชาติ ไม่เคยทำสี ไม่เคยย้อมดำ ไม่เคยยืดอะไรเลยใดๆ แต่อยากทำสีผมเดินเข้ามา ในร้านอยากได้น้ำตาลหม่น ถูกต้องไหม อ่ะ ตัวอย่างนะ อยากได้น้ำตาลหม่นค่ะ สบายเลย หวานเลยค่ะ ต่ำๆ มี1ใบเทา 1ใบม่วงแน่นอน อยู่ที่ความยาวอีก ถ้ายาวเลยเสื้อในไปก็2ใบเทาได้ อ่ะ กลับมาที่การผสมสีของเราค่ะ ลูกค้าเดินเข้ามาผมสีน้ำตาลเข้มธรรมชาติ อยากได้สีน้ำตาลหม่น น้ำตาลหม่นอยู่ที่ระดับที่เท่าไหร่ อ่ะ ก็มาดูชาร์ตสีของเชดวี่ก็จะดูง่าย ก็จะเป็น ดำ น้ำตาลเข้ม น้ำตาลกลาง น้ำตาลอ่อน สีบรอนซ์ บรอนซ์เข้ม บรอนซ์กลาง นะ ก็ อ่ะ ขอประทานอภัย ขอโทษค่ะ จะเป็นน้ำตาลเข้ม น้ำตาลกลาง น้ำตาลอ่อน สี บรอนซ์ สีบรอนซ์เข้ม บรอนซ์กลาง บรอนซ์อ่อน บรอนซ์สว่าง นะ ระดับ8ก็เป็นบรอนซ์สว่าง อ่ะ ลูกค้าเดินมาเป็นน้ำตาลเข้ม อยากได้เป็นน้ำตาลหม่น สักประมาณ เบอร์4นี้แล้วกันนะ เบอร์4นี้จะเป็น เข้มเนาะ เป็น น้ำตาลเข้ม น้ำตาลกลาง น้ำตาลอ่อน เป็นน้ำตาลอ่อนนะ อยากได้น้ำตาลอ่อน ระดับ4 ระดับ4ใช่ไหมคะ เราก็มาดูแล้วทีนี้ ระดับ4เนี่ย เราจะใช้สีประกาย เขียว ประกายเขียวมนนะ เขียวมน ประกายเขียวมน ลงไป ประกายเขียวมน 8/112 ผสมกับ ผสมกับ 7/72 ก็ได้นะ 8112 จริงๆอ่ะ เราใช้สีสว่างลงเนี่ย เราใช้สีสว่างลงแล้วเรามาผสมสี น้ำตาลหม่นไป color bath ต่อที่เตียง ก็ยังได้เลย เนาะมันง่ายมากเมื่อลูกค้าต้องการน้ำตาลถูกไหม เมื่อลูกค้าต้องการน้ำตาลมันง่ายอะเรามายกตัวอย่างที่มันยากขึ้นนิดนึงอย่างเช่นลูกค้าเดินมาผมสีน้ำตาลเข้มอยากได้สีเขียวเดินมาผมสีน้ำตาลเข้มนี้ อยากได้สีเขียวเลยค่ะเขียวหม่นอยากได้เขียวหม่นเลยเขียวหม่นเขียวหม่นเขียวหม่นใช่ไหม อยากได้สีเขียวหม่น ก็คือเราทำสี ให้ไปหักล้างกันก่อนหนึ่งรอบ เอาสี เขียว เขียวเขียวสว่างเลยเป็นสี ประกายเขียวเป็น8112 8112 8112ผสม8112ผสมกับ911 911แล้วก็ ไฮโดรเจน ไฮโดรเจนเนี่ย เราผสมไฮ 9% 12% เลยยิ่งดีไม่ต้องกลัวว่าผมจะเสียนะผสม 12% ก็ได้ค่ะรอบแรกแล้วก็ลงสีปกติเนี่ยแหละ ตัว911หรือตอง1ก็ได้1 3ตัวก็ได้นะ9111 3ตัวก็ได้ นะเป็นสีสว่างเลยค่ะ เคลียร์พื้นง่ายๆแล้วก็ประกายเขียวอีก ใช้อย่างละ1ต่อ1ก็ได้50 50ไฮก็ 12% 50 50บวกกันเป็น100ใช่ไหมสี100ไฮ100ไปลงก่อน ห่างคนนิดหน่อยแล้วเราค่อยไป color bath ต่อที่เตียง ทำสี color bath color bath ก็จะมี สี มี แชมพูมีไฮโดรเจน มีตัวดับกลิ่น เนาะ แล้วการใส่ ไฮเนี่ย ก็ตามความต้องการสว่างมากสว่างน้อยถ้าต้องการสว่างน้อยใส่ไฮน้อยถ้าต้องการสว่างมากใส่ไฮมาก ได้เลยวิธีการผสมสีเทคนิคเยอะมากแล้วที่สำคัญถ้าเราใส่แชมพูเป็นแชมพูสำหรับการทำ color bath ด้วยเนี่ยจะช่วยทำให้ เราได้สี สวยสีสวยสีประกายสวยๆสีเกาะที่ เส้นผมดีนะ แชมพูก็จะใส่ส่วนหนึ่งนะ ไฮโดรเจนใส่ มากกว่าสีเท่าครึ่ง แชมพูใส่ ไม่ต้องเยอะไม่เปลืองโอเคไหมประมาณนี้แล้วก็ใช้ดับกลิ่นผสมลงไป color bar ที่เตียงได้เลย การทำสีง่ายนิดเดียวเมื่อเราทำรอบแรกจบใช่ไหมเราก็มาผสมเอาประกายเขียวไปลงอีกรอบนึง เราเลือกเป็น 8/112 ก็ได้ถ้าลูกค้าต้องการไม่ให้เขียวแบบมันสว่างระดับ 7-8 ขึ้นไปเนี่ยเราก็สามารถถ้าอยากให้มันติดทนนานนะเป็นประกายเขียวที่ทนนานเราหยิบ572หรือ 7/72 มาได้เลย 7/72 7/72 ส่วนหนึ่ง นะแล้วก็มาผสมกับ8112 3 ส่วน8112 3 ส่วนเราจะได้สีเขียวหม่นสวยๆถ้าต้องการ หม่นละมุนออกมีความแบบ หม่นละมุน นวลๆเทาๆก็ใส่สี เป็น011ไปก็ได้แต่มันจะหม่นละมุนมืดๆเข้มๆหน่อย ถ้าใครที่ผิวเข้มก็ทำเขียวใสไปแต่ถ้าใครที่ผิวขาวสามารถทำเขียวหม่นละมุนได้เลยเนาะประมาณนี้งงไหมเดี๋ยวน้องดิมจะเอาไปลงใน YouTube นะไปลงในช่อง YouTube เนาะจะได้แบบไปย้อนดูแล้วตัวเองจะได้เอามาย้อนดูตัวเองเหมือนกันก็จะเป็นคนหนึ่งที่ให้ความรู้ให้คำแนะนำเกี่ยวกับการดัดผม แล้วก็ทำสี ทฤษฎีสีผมเข้าใจง่ายทำสี color bar ทฤษฎีสีผมเข้าใจง่ายตัดสะ ซอยก็คือตัดซอยอะยังไงมันก็ต้องขึ้นทรงก่อนดัดอยู่แล้วเนาะก็ ความสวยความงามผลิตภัณฑ์คุณภาพนะช่างน้องดีมจะจับมือทำแล้วให้คำแนะนำสอบถามได้ตลอดไม่ต้องเกรงใจนะคะ ก็พูดให้สับสนหรืองงยังไงฟังหลายๆครั้งฟังไปฟังมาฟังหลายๆรอบน้องดีมกว่าจะมาพูดแบบ เจ้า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 พูดได้แบบไม่กระอึกกระอักพูดแบบ สบายใจไม่อึดอัดพูดแบบคนมีความเข้าใจระดับหนึ่งเนี่ยน้องดีมฟังคลิปหลายครั้งมากฟังมาจากอาจารย์พ่อใช้คำว่าอาจารย์พ่อเลยก็ได้อาจารย์ป๋องสอนทำสีน้องดีมก็แกะมาจากท่านอาจารย์ป๋องสอนทำสีส่วนยืดดัดน้องดีมก็เรียนกับอาจารย์คนไทยบ้างอาจารย์น้ำหวานเรียนกับอาจารย์คนไทยเรียนกับอาจารย์คนจีนน้องดีมเรียนค่อนข้างที่จะมากเรียนรู้ให้เยอะเพราะความรู้นี่แหละมันเป็นใบเบิกทางมันเป็นใบเบิกทางนำสู่ความสำเร็จให้กับเราเงินมาตามความรู้ที่เรามี โอเคไหมคะถ้าใครที่สงสัยอยากสอบถามสามารถคอมเมนต์ ทิ้งคำถามไว้ในคอมเมนต์ได้เลยกดถูกใจถ้าชอบเซฟคลิปเก็บไว้กดแชร์ออกไปคนไหนที่เป็นช่างมือใหม่ ฟังซ้ำๆย้ำๆ กดติดตามกันไว้ แล้วจะได้ข่าวสารดีๆ สาระดีๆ มีออกไปสอนที่ร้านไหนที่โรงเรียนไหน เดี๋ยวจะมาแจ้งให้ทราบ โอเคไหมสำหรับไลฟ์นี้ไปแล้วนะคะ คลิปนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ช่วงเงียบๆนี่แหละเรียนรู้ให้เยอะค่ะ วันไหนมีงานเราก็ทำให้สุด วันไหนเรา หยุดเราว่างเราไม่มีลูกค้าเราก็เรียนรู้ให้สุดเช่นกัน ทุกนาทีมีค่า ไปแล้วค่ะ